โดยภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรเพิ่มพูน และกัลยาณมิตรพวงพิกุล จันทวงศ์ ส่วนพิธีถวายมหาสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรภูเวียง คำนคร พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนคณะประธานก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมร่วมกัน นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายกองบุญปัจจัยสี่ โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรทอม กัลยาณมิตรแก้ววูด และครอบครัว ส่วนพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรมนชยา คลายจันเศษ พร้อมกันนี้ท่านประธานกองบุญและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันน้อมนำปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และให้พรเป็นภาษาบาลี เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ส่วนในช่วงท้ายทุกท่านได้ร่วมกันรับบุญแพ็คผ้าไตรเพื่อเตรียมงานสงกรานต์ที่จะจัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ ยังความปลาบปลื้มใจให้สาธุชนทุกท่านที่มาร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ